กับคนที่มันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไปจะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้ถึงคล้ายตายเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้นเพราะความรู้สึกของเราตอนนี้มันก็ต่างกันก็เป็นแต่ว่าจะดังเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไปแค่ใครแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดินจะไปทางไหนให้ไปเถิดไปเลยเชิญแก้วนี้ให้รักห่วยแตกจะเหงามันก็ไม่แปลกจะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนที่เมาแค่ความโสดมันก็มาอีกครั้ง
เออ
ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น
มาแล้วครับตบมาแล้วเว้ ย
จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน
เว้ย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  เว้ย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 เว้
ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนคิดดี
ย
ต้องมีสักวัน
พี่เติงครับพี่เติงครับไปแล้วครับ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้โห หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง เบิร์ดยาเส้นครับโอ้โหเบิร์ดยาเส้นครับ โอ้โห โอ้โห คุณหมอสิโรธครับคุณหมอสิโรธ ลุยโอ้ โอ้ โอ้โหคุณหมอครับคุณหมอสุดยอดครับ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้สุดยอดครับ บาบาครับ บาบาครับหัวหน้าทีมเรา ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห สวยงามครับ
ก็เช็ดน้ำตาสิก็ลุกขึ้นมาดิ มาโยกย้ายให้คุณมาจากใจดิวันเวลาจะเป็นตัวบอกทุกอย่างว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่และพร้อมจะเดินร่วมทางจะไม่มีวันที่เธอต้องกลับมาเสียใจมาในวันเดิมที่พลาดไปเพราะเขาเป็นครึ่งชีวิตที่เข้ามาคู่กันจนวันสุดท้าย
แค่เขาบ่ฮักบ่สนบ่แค่บ่ได้ใส่ใจแค่คนใจร้ายบ่ฮักกันจริงมาทิ้งมาปาหลอกลวงแล้วก็หายไปอย่าไปสนอย่าไปแคร์อย่าไปใส่ใจยกแก้วมาฉลองดีใจ nobody cry ตะโกนในดังๆกูยังไม่ตาย
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมัน
เป็นสะพานนะครับหินครับที่ เอาหินวางเรียงกันนะครับ หมอซิโรดมาแล้วหมอซิโรดมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้ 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 สุดยอดครับหมอซิโรดสุดยอดครับ โอ้โห โอ้โห นี่ดูยางเขาก่อนนะครับ เนี่ยยางกึ่งนะครับไม่ใช่ยางมัดโอ้โหจะหาว่าคุย สุดยอดครับไปเติมสุดยอดครับโอ้โห เบิร์ดยาเส้นครับเบิร์ดยาเส้นมาแล้วโอ้โห มาแล้วครับพี่เวทมาแล้วครับโอ้โห สุดยอดฝีมือครับไงนี่
ฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
โอ้โห มานิ่งๆครับนิ่งๆเลยครับนิ่งๆเลยครับ
เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด
โอ้
เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอนเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย ใส่คอขับแว่นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดไว้ไว้ปาดเปรียวเสียวฟ้ารถโดดคนดีปีไม่โชว์ข้าวทอมึงพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟันบอกปาด
เบิร์ดยาเส้นครับ มาแล้วครับเบิร์ดยาเส้น แม่น้องเบิร์ดฝีมือครับ ตั้งแต่ไปซุ่มฝึกมา พี่เวทครับพี่เวทครับ
ชามไล่เม็ด
มาแล้วครับ
โอเชนปั๊มลอยอิตาลีอยากนั่งฟีโนเค
โอ้โห
อาทอตีโช พี่ใหญ่ดียังไงดีโว้
ฝีมือครับมา
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะ
ตามด้วยนบครับ
ถึงเร็ว
คัดท้ายเราโอ้โห
เปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาว
โอ้โห
สกอยสาวของพี่คนเดียว
หิ้วอะไรมาครับเนี่ยครับ โอ้โหมันเป็นอาหารเราครับวันนี้ นี่ครับสองแม่ลูกครับหาได้ออกไปล่ามา
เป็นระหว่างทาง ไอ้นบปิดสวิตช์ไฟให้ถึงหน่อย
โอ้โหนี่ครับบางครับบาง วันนี้จะเป็นอาหารเย็นเราครับ สัตว์สูงนะครับเนี่ยของสูง
เอาให้ค่อยจะสี่ตัวเด้แล้วค่อยที่เอาใส่อย่างไปบนนี้
ใส่ถุงยางก็ได้
เออ
บอกคุณแม่นะ บอกคุณแม่นะ เออ เออ
เออเลียดออกนี่
ใช้ช่องช่อง เออช่องทางนี้ก่อน
โอ้เลือดขมเลยเลือด
เลือดเลือดก็ขมเหรอ
คมแล้ว
ผมหมด
ทุกอย่างในของมันขมหมด
โอ้ ไอ้ยิบเลยอีกโค้งนึงให้ผัวด้วย
ยิบบ่เป็นบ่กล้าโน
ซีโต้บ่
ตีโต
บ่กล้ายิบเลย
น้องนางคนงามกูอายแต่กา หักนักหักลายมันไม่บโรยราเจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอยโอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตา
ฟางนะครับยังเป็นๆอยู่เลยครับ สดๆก็คือกระรอกบินได้ แต่เนื้อจะขมครับ เลือดก็ขม หวานเป็นลมขมเป็นยาครับบาบาบอก
ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรักแต่ใจต้องการนั่งแค่เพียงได้รังเจ้าเนินนานเมื่อได้พบผ่านกับแม่นกรานยังสารรังกายใจของพี่พังเพราะเพียงได้รังเจ้าเนินนานคำฮักน้องกูปี้จักเอาไว้ในน้ำก็กลัวหนาวจักเอาไว้พื้นอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเมยสอนดาวลงมาคาลุมจักเอาไปใส่ในวังควงคุ้มก็กลัวเจ้าปลาใส่แล้วลู่เอาไปก็เลยเอาไว้ในอกในใจตัวใจปีนี้จัก
ถึงแล้วครับ ตกเซพะ วันนี้คือวันที่สองของการเดินทางครับ ก็ สมตังที่ได้ตั้งใจไว้นะครับว่าจะมานอนกันที่นี่ เพราะว่าเจ้าของที่นี่นะครับป๋าแกดูแลดีมากครับ แล้วก็ได้เตรียมพวกอาหารป่าอะไรไว้ดูแลเรา สุดยอดครับ
นี่มีข้างว่าโมก็ซ้ำและมันยังหาจากล่ำเหมือนเอ็ดโพดำตอนในสำลับจึงห่วงแหและเก็บรักษาจริงๆก็มาเป็นคนจอมทัพจะเก็บไว้ให้อยู่ในใจแม้วันเดือนเคลื่อนไปขนาดนั้นไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรักแต่ใจต้องการนั่งแค่เพียงได้รังเจ้าเนินนานเมื่อได้พบ
ถึงแล้วครับน้ำตกเซพะ ยิ่งใหญ่มากครับ ครั้งที่สองแล้วทริปนี้ที่ได้มา
ผ่านกับแม่ลูกหลานจึงสานรักกายใจของพี่พังเพราะเพียงได้รังเจ้าเนินนาน
มันสวยและเงียบสงบครับ
แช่มช้อยโซภา โวหา ได้เจิมเลย งดงามเหลือเกินใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ยคนยังคู่ฟ้า ปล ยังคู่น้ำน้องนางคนงามกูอายแต่ข้า หักนักหักลายมันไม่บโรยราเจ้าเป็นนางฟ้าหรือเท
ฝนกำลังตกนะครับ เห็นลุงกินน้ำไหมครับสองเส้นสองวง นะครับ ลุงก็กินน้ำนะครับ คนก็กินน้ำนะครับ กินน้ำสีแดง
น้ำหวานน้ำหวาน
คนกินน้ำ
น้ำหวานน้ำหวาน
นะครับ ส่วนลุงก็กินน้ำทางโน้นนะครับ สวยงามสองวงสวยๆ
แสงลุงอาบแสงลุง เอาครับบาบาพาพี่หมอมาเชือดครับ โอ้โห อ่าล้มไปแล้ว เปลี่ยนใจแล้วไม่ไปแล้ว เออ บาบาหลอกบาบาหลอก
บทความที่ฉันได้เขียน มาจากบทเรียนที่เธอเคยเรียน วาจาที่ฉันได้ไป
บาบาก็แย่
มาจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอ เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้
บาบาก็แย่ครับ บาบาก็ยังแย่ครับ
การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
สะบักสะบอมนะครับ ถึงแล้วนะครับ น้ำตกเซบ้องไล สวยงามมากครับ โอ้ เดี๋ยวมาดูกันครับมีใครมาบ้างนี่ครับพี่หมอ ขอมือหน่อยแล้ว
ที่เราเรียนรู้
เย้
เสียงตัวการก้าว
โอ้พี่เวทครับขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เรื่องราวที่เราเผชิ
เย้
ญ อยู่ที่เราเข้าใจมันไหม
สวยงามมากครับ
เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
มาแล้วครับ ชาวแก๊ง
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
น้ำครับผมหลังจากที่กลับมาจากเซบงไล งานนี้ใครจะอยู่หรือใครจะไปเดี๋ยวมารอดูกันครับ
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
มาแล้ ว โอ้โหสวยงามมากครับผม
ในสิ่งนั้น ในความรัก
สวยงามมากครับ พี่หมอครับพี่หมอ พี่เวทครับ พี่เวทครับ
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
ครับ นบครับคนสุดท้าย อ๋อพี่ตึงครับพี่ตึง
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
โอเคครับ
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ
วันนี้กินอะไรครับบาบา
วันนี้เมนูเด็ดครับ
โอ้โหบางครับบางครับมีนมด้วยอ่ะ
ออมบางครับออมบาง
ไหนดูนมเลยครับ
บางเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ
อ๋อเหรอครับ นี่ฮะนม โอ
ขม้ครับขมทั้งตัวเป็นยา
หวานเป็นลมของมิยานี่ครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับเนี่ยที่ได้กินบาง
หวานเป็นลมครับขมก็เป็นลมเหมือนกัน
<laughs>
เฮ้ยเมนูมันจะ
อ่าเปิดแฟลชนะครับอะไรครับวันนี้เมนูอะไรครับ
อ่าปิ้งปลา บึ่งนะครับ
ปลาเบิ่งนะครับ
ปลาบึ่ง
คล้ายๆกับปลาอะไรครับ
ปลาบึ่งปลาบึ่งนะครับปลาบึ่งภาษาไทย
ปลาเบิ่ง
ตัวใหญ่ตามมาจากไหนนี่
ภาษาไทยคือปลากระพงครับปลากระพง
โอ้โห
กระพงน้ำจืดเหรอ
กระพงอะไรหางมันสวยหนึ่ง
ขาว
เอ้ากระพงหวายกระพงหวาย กิโลนะพี่ เลือดบางเพี้ยบางนี่คือเป็นอะไรที่เป็นยาที่สุดแล้ว
นี่ครับวันนี้เรามีปลานะครับปลาอะไรครับปลาบาครับ
ปลาเบิ่งปลาเบิ่ง
ปลาเบิ่งเบิ่งเบิ่งภาษาอีสานแปลว่าดูครับ
แต่ว่าดู
สองคนคือความเข้าใจ
นี่ครับแล้วก็ต้มต้มอะไรนะครับ
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจ
บางบาง
ต้มบาง
พอกินเพี้ยบางไปปั๊บนะ
ผมครับ
ไปเอาเบิร์เหล้าไปอีกขวดหนึ่งเลยสองลิตรสองลิตรเอามาเลย
นี่ หัวหน้าเราหัวหน้าเราบอกไม่ไหวแล้ว
เลย
ผมเหมือนแบบพี่เพียอะไรที่เขามาตำเลย เหมือนของมันดีอ่ะ
มันผมทุกอย่างเบียบางนะ
นี่เมนูดินเนอร์ครับบาบาทัวร์ครับ
อืม ใจบางกินแล้วชื่นใจ
ท่ามกลางสายฝนครับ
นี่ขี่รถจะพลิ้วมากกว่าเดิม
นี่ หมดไปประมาณสองกลมแล้วครับ
เอางี้แล้วกัน ที่ต่อให้หมอคู่เวทเลย ครับ ไปไหน
เดี๋ยวเราไปดูไก่อบเกลือครับ
ฮะ
ไก่อบเกลือครับไก่อบเกลือ เซพะที่เดียว
มีลานจำหน่าย
โอ้ยังบ่แห้งเลยเนี่ย
ไม่มีแห้งอ่ะ
ยังบ่แห้ง เอ้าคราวนั้นมามันเกียมเกียมเด้เนี่ย แห้งแล้วบ่
ยัง
ยังยังบ่แห้งเหือ
อืม
เออไก่อบเกลือครับ สุดยอด
เขาชอบผม
ไก่มาแล้วครับไก่อบเกลือครับไก่อบเกลือ
เอาพาไปแต่ ก่อน หมู่บ้านจะสั่นเลย
โอ้ย
ผมอายุสามสิบกว่าปีเลยยังไม่มีแฟนเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทำธุรกิจหมู่บ้านจัดสรรนี่ขาดทุนหรือเปล่าหรือประสบความสำเร็จ
ไก่อบเกลือครับ ทานได้ที่นี่ที่เดียวครับไก่อบเกลือ
รู้ของขายได้อยู่
เออ ไม่รู้แหละแต่พอคบกับพี่หมอปุ๊บพี่หมอ
เออ
มีแต่ของจะลงกินเราต่อ
โครงการนี้
ของจะ ลาย
เช้าวันที่สามของการเดินทางนะครับ ที่ตาดเซพะ ตื่นกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะครับ สวยงามมากครับ เช้าของวันที่สามครับตื่นมาอาบน้ำอาบท่าครับผม นะพี่ตึงกำลัง แปรงฟันครับผม ตื่นเช้ามาแล้วครับเมื่อคืน คณะเรานอนกันที่ศาลาริมน้ำนะครับที่เซพะ นะฮะนบ ตื่นแล้วเหลือเบิร์ดนะครับเบิร์ด เมื่อคืนน่าจะดึก นี่นะฮะ บ้างก็ผูกเปนอนกัน บ้างก็กางเต็นท์ครับผมแล้วแต่ อุปกรณ์ นะฮะ ต้มกาแฟทานกันครับ
เบิร์ดเอ้ยสีเบิร์ด
ครับพี่ตึงเช้านี้
นาทีออก
<laughs> นี่พี่ตึงมาสองรอบแล้วครับ อ่าเมื่อคืนก็กินกันไปหลายกลม
สี่ลิตร
สี่ลิตร <laughs> ตื่นเช้ามาไม่มีอาการครับ ฟิตฟิต
ปอดแข็งแรง
มา เดี๋ยวเช้านี้เราจะ ได้ปลามาเมื่อคืนได้กบมานะครับ เดี๋ยวทำอาหารกินบาบาบอก เราจะเดินเลาะ ขอบน้ำตกไปครับเพื่อไปยัง หน้าผาตรงที่เป็นน้ำตกนะครับ กำลัง กู้ดางครับผม วางไว้เมื่อคืน ดูซิเราจะได้ปลากันไหมครับ
ไม่มี ฉัน
เรากำลังจะเดินไปตรงหน้าผาของตัวที่เป็นน้ำตกนะครับ
ลับ
เลาะชายน้ำไป
ในใจ ของเธอ
มีป้ายบอกทางนะครับ
ไม่อา จ
ห้าม
รู
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ออกครับเดี๋ยวต้องถามบาบา
เกินการจะพบเจอ เมื่อทุกๆการขยับ เคลื่อนไป ของช่วงเวลาที่
สวยงามมากครับ
หายไป ไม่มีการเชื่อมต่อ ของสิ่งใด แม้แต่เธอกับฉัน
งามมากครับ
โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ
ยิ่งใหญ่มากครับ
โปรดจงบอกฉันมา
เตพะ ดูครับ งามมากครับ
ต่อฉัน เพราะพรุ่งนี้มันคงอาจสายไป ไม่มีฉัน หากพรุ่งนี้ไม่มีเรา
ยอดแห่งความสวยงามครับ
ไม่มีแล้วซึ่งเรากันอีกและหากนี่คือ
ให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมกัน เพื่อนๆครับ สาย
วันสุดท้ายที่เรา
ท่องเที่ยวทั้งหลาย ต้องมานะครับ
นั้นมี
ยิ่งใหญ่จริงๆ ถึงแล้วครับ
โปรดจงบอกฉันมา
ที่พักของเราน้ำตกเซพะ
เสียเถิด เรื่องราวที่เกิด
น้ำเยอะมากครับ
ข้างใน
เดือนนี้
หัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียที ถ้อยความที่มี ที่เธอรู้สึก ต่อฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน
ยิ่งใหญ่มากครับ
หัวใจ ของเธอ
วันนี้วันที่สองการเดินทาง
โปรดจงบอกฉันมาเสียที ถ้อยความที่มี ที่เธอรู้สึก ต่อฉัน เพราะพรุ่งนี้มันคงอาจสายไป อาจไม่มีฉัน
ยิ่งใหญ่มากครับ สายน้ำเชี่ยวกราก นบซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตะแกรง หักแล้วหักอีก
ขนาดนี้
นะครับ เผาหัวกันอีกแล้วครับ จะได้ไปหรือเปล่ายังไม่รู้ครับวันนี้ เผาหัวกันแต่เช้าหมดไปกลมหนึ่งแล้ว
มาตื่มครับมาตื่ม
<laughs> มา มาเติมอีกแล้ว โอ
เดี๋ยววันนี้ข้อรับผิดชอบสีทองให้หมด
วันนี้บาบาซัวกบครับซัวกบ หาไว้เมื่อคืนครับโอ้โหนี่ครับซัวกบซัวกบ เสร็จแล้วครับซัวกบซัวกบ อันนี้เขาเรียกอย่างไงซัวบอก โอ้มีบะเขือพวงครับเนาะซัวกบซัวกบครับ ต้มไก่นี่ได้กินเมื่อไหร่เนี่ย
แล้ว
บอก
รอทอดปลาแป๊บนึง
เช้านี้นะครับ ได้ปลามาครับ ที่ดักไว้เมื่อคืน เดี๋ยวจะทอดกินอาหารเช้าครับผม นี่ครับ ทอดปลาครับทอดปลาครับ
ออกพร้อมกันทีเดียว
เดือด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 
ออกพร้อมกันทีเดียวไม่เกินสิบนาที
เช้านี้กินต้มไก่นะครับ ไก่บินไปชน หม้อแปลงบอก เออ ได้กินไก่เลย ไก่ครับต้มไก่สดๆจากธรรมชาติ
อ๋อเดี๋ยวจะให้บอกเส้นทางกระแสเนาะไอ้เนาะ
สุดยอด ครับเมากันแล้วครับเมากันแล้วครับไม่ไปไหนแล้ว เดี๋ยวบ้าบาจะพาไปดงหัวสาวครับ วันนี้จะไปผูกเปนอน โอ้ <laughs> โอ้วันนี้วันนี้ไอ้แพงเมาเนี่ยวันนี้ไอ้แพงเมาเนี่ยโอ้เนี่ยเห็นไหม
ยังไม่ได้ขี่รถเลยตายเยิ้มกันหมดแล้ว
โอ้วันนี้ ตาเยิ้มกันหมดแล้วครับนี่ครับ
ไก่บ่
โอ้ต้มต้ม
ต้มเขาแยกน้ำด้วยต้มอยู่แล้ว
เอ อนี่ครับ
น้ำไว้สดต่างหาก
สัวกบแม่ต้มไก่แยกน้ำโอ้
เป็นตาค่อยแซ่บ
โอ้ไอ้คำแพงไม่ไหวแล้วนะครับไอ้คำแพง ตั้งแต่เช้าแล้วครับ ไอ้คำแพงฮากแตกใส่ที่นอนเลยครับ ไม่ไหวแล้ว โอ้ให้คำแพงอ่ะไม่ไหวแล้วให้คำแพงอ่ะ ให้คำแพงไม่ไหวแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางครับผม ไม่รู้จะนอนไหนคืนนี้ ไอ้คำแพงยกสองนะครับยกสอง โอ้ ไอ้คำแพงอ่ะอ้วกแตกใส่ที่นอนแล้ว ยกสองแล้ว โอ้ <laughs> โอ้ไอ้คำแพง โอ้ยไอ้คำแพงไม่ไหวแล้วไอ้คำแพง ไอ้คำแพง มีแหงดีบ่ <laughs> เออโชคดีเด้อ
Okay.